สวัสดีครับผมคชสารบอยวิวัฒนานนท์ครับผม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณยี่สิบเอ็ดวันได้
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บอยค่ายมวยวอยวิวัฒนานนท์
<laughs> ก็อยู่ที่
จรัญสามห้าครับผม
ที่เดิมมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่นั่น
ครับผม ตอนนี้มีพวกเหล็กกล้ามีพวกสิงห์ดำที่เขามาฝากซ้อมแล้วก็มีพวกพี่ๆตัวใหญ่
ตอนนี้เราอายุ
สามสิบครับผม
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบห้าหกสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับผม
วันนี้มาเจอชัยเนาะเคยต่อยไหม
ครับผม เคยครับผม
นานหรือยัง
นานแล้วครับ
เออเป็นไงบ้างตอนนั้นที่เจอกัน
ก็สถิติน่าจะดีกว่านิดหน่อย
เคยชนะเขาหรือ
ก็ต่อยประมาณสามครั้งชนะสองแพ้หนึ่ง
อ๋อเขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอไฟที่สี่คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ครับผม น่าจะได้
อ่าล่าสุดต่อยไว้ที่
มีทีมมวยร่างเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนมานะชัย
เวทเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยสามสี่
วันนี้ต่อยสามห้าเนาะ
ครับผม
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ถ้าน่าจะเกินนิดหน่อย
อ่ายืดเส้นยืดสายร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณแปดสิบได้
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ประมาณสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
อ่ามีประมาณร้อยบวก
คนจังหวัด
คนสุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
อ่าวันนี้ก็ให้ชาวจังหวัดสุรินทร์นะผมและแฟนคลับทุกท่านนะผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้ผมคชสารวรวิวัฒนานนท์ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
อ่ะขอโชคดีขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ